อย่าไปย่านมัน
มันเป็นหยัง
ย่านสุด
ของไงเนาะก็ย่านอยู่เด้อเสียใจมันบ่
เฮาบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อยเด้อบัดนี้
วางว่าตัวนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
รับพาลูกไป
สูงสิ175 170บวกครับ เพียงหูผมพี่น้อง
ลุงบอก
ครับ170บวกคิดว่า ครับ
โอ้ยของใจดีก็ยืนแล้ว
<laughs> นิสัยดีคือเจ้าของ
<laughs>
เปิดเท่าไหร่ก็เปิดเท่าไหร่ 85,000เวียดนี่ให้ฮอด 60,000อยู่บ่ตัวนี้ คิดว่า เขาให้บ่เขาให้70,000ขาดบ่ขาดปล่อยบ่ได้โอ้อายุเพิ่นสิได้จักปีเนาะ5-6 ปีประมาณนี้เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง สีบ่มีด่างเด้อพี่น้องนี่ไหมโอ้สีดีครับตัวนี้ แดงเข้มเป็นหยังเกาะ
ประเภทเสื่อง
ประเภทเซิงนี่
เสื่องแม่นก็เจ้าของ
<laughs> เออเอาอย่ามางึกหัวใส่กันหน้าเว้ย <laughs> มันตื่นดินี่คนคิงลูกยาบๆ <laughs> เอาฝากเบอร์โทรไปนะ
098
098
920
920
5529
5529ห้อยพันครับพี่น้องเนาะอ่ะห้อยพันวันหนองอย่างซีนเล็บดี เล็บงามหางยาวครับพี่น้องไข่ดำไข่เสมอ
ประธานจะไปพี่เด้อ
ครับผมหมันแล้วบ่ครับตัวนี้
มาแล้วขายพี่
อยากได้แต่หัวหูแต่หินลมอยากได้ได้เนาะ
<laughs> อ่ะฝากขอพันใหญ่ๆครับพี่น้องพักแน่ครับพี่น้องมื้อนี้งัวใส่ใหญ่ออกมาเข้าตลาด จนล้นครับพี่น้องเห็นว่ามีหมองสิไว้โอ้โหโทษโทษทั้งคนทั้งงัวทั้งรถทั้งควายครับมื้อนี้บ่มีหมองสิอยู่สุดยอดครับ สนามมื้อนี้โอ้ใหญ่ๆนี่หลายปานใดแล้วนี่ปล่อยแล้วบ่ล่ะปล่อยแล้วบ่นี่
ยังครับยัง
เวียดยังบ่ทันให้บ่
คนไห้ครับคนไห้ที่มือขายบ่ได้ขาด
ขาดตัวนี้ก็ได้
เอาสองปัญหาคือน้องเว้าได้น้องขาดทุนน้องขาดทุนธรรมดาโอ้ยหลายไผเฮ็ดเก็บเฮ็ดปวดเดียวนี่
8,038
แต่ว่าให้น้องเขา40,000พิเศษ
ครับ
เกียดอยู่แต่ว่ามันบ่ถึงขึ้นมันเลิกขึ้นขึ้นบ่ได้ไหมไอ้
เขาไปดันซื้อมาให้ว่าเขาคือทวดนั่นล่ะ
เข้าใจอยู่เสียวแปลวเราเขาเมื่อกี้เลย กูอยากวิ่นจังน้อยแล้วกูจังสิซื้อได้อยู่นี่
เอา ซื้อขายก็สุดยอดครับมื้อนี้งัวใหญ่
มันอาจสิบ่คือเฮาคิดเฮาอาจสิบ่คือใจเฮาคิดดอก ถามเลยครับถามเลย
แม่นอยู่บ่คืออีหลี คิดจังนึงเว้าขึ้นมาบัดจังนึงอยู่
ๆคิดว่าจั่งใดครับคิดว่าราคานี้บ่
เออ
คิดว่าราคานี้บาทเพิ่นเว้าครับ
เวลาค่าพุ่น
<laughs> มันราคาใหม่ <laughs> บ่เข้าเป้าแล้วว่าติ โอ้ของไผห้อยเลยเนาะครับเนาะ
ราคาตามสถานการณ์ซุมื้อนี่แหละครับ ลูกนี่37,000ครับเนี่ย
37,000
แม่นได้37
ไปย่างก็ไปเบิ่งอีพ่อมาเบิ่งอยู่ไกล
ห่วย ได้ยินว่า 31กำลังสิ
ตัวเบิด
<laughs>
ให้เบิดเลยกันตัวนี่ก็จังสิรถ กันบ่ตัวเดี๋ยวเบิดเนี่ย
ครับได้ยังมากครับ
ไปเขาก็บ่ถามซุมื้อเนี่ย เขาเบิ่งข่าวเลย
ของผู้ใดห้อยไหม
อันนี้ก็แม่นเนี่ยลูกมันนอนอยู่เนี่ยลูกแม่
ของผู้ใดวะชุดอยู่รอนนี่
นี่บอกว่าบับอยู่นี่
ครับ
ของห้อย
ครับ
ไม่สิ
อัน แม่ลูกบ่ครับชุดนี้
แม่ลูกครับเป็นแม่ลูก
มันแม่ลูกเลยลูกกับแม่
ลูกกับแม่
<laughs> โอ้ลูกผู้เป็นเบ้าล่ะ
ตัวนี้ลูกตัวนั้นแม่
เอาเจ้าไปไทย
ว้า ขายเจ็ดตัวนี้ห้องซีมันหาทั้งคู่นี่นะ ตัวมันห้องหามันกลัวหุ่น
เปิดเท่าไหร่ล่ะครับอันหูล้อๆนี่
เปิดไว้แม่ลูกนี่60,000ครับผมอยากได้เนาะ
ลูกผู้ เยอะ มองห้อง
ห้องครับห้อง
คุยกันได้มันเถอะ
คุยกันได้ครับ
ครับโอ้ลูกผู้รอครับ
ครับลูกพริกแดง
ลูกยังล่ะครับนั่น
ครับพริกแดงครับ
โอ้ลูกพริกแดง
ลูกหัวลูกหัว
ครับ
ครับ <laughs> ลูกพริกแดงอนาคตพอพันธุ์ครับพี่น้อง
ลูกหัว
โอ้บ่ต้องห่วงตัวนี้
ครับสูงสิประมาณเกือบ 104อยู่ครับเนี่ย138บวก
เอา เป็นพอพันธุ์แก่ผสมได้พร้อมหมดแล้ว
ครับ รอครับทรงลูกตัวนี้แม่สูงประมาณ150เปิดอยู่ 60,000
เปิด 60,000ครับ
ต่อได้
ต่อได้ครับ
แยกบ่
โอ้ยเพิ่นแยกเพิ่นให้ลูกมันบางหนึ่ง30,000ผมบ่ทันกล้าแยก ครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยไปมันสิยากแม่มัน <laughs> สิฆ่าแม่มัน
ผมอยาก แม่มัน พอขาดเนาะครับเนาะ
ครับก็บ่ว่ากัน
มัน
ครับท้องว่างบ่ครับแม่ตอนนี้
ฮะ
แม่ท้องว่างบ่
ผสมได้ พันรอบสองรอบแล้ว
สองรอบสมหยังเหรอ
เพิ่นนี่
สมโตหรือสมหลอด
สมโตครับ
สมโตเนาะเอาได้รุ่นครับพี่น้อง
ตัวนี้สมโตครับ
ครับสองอาจจะได้3 60,000ชุดนี้เอาได้ยินว่า37,000คมใดก่อน
37,000เป็นโคมนี่ครับ
คมนี่เนาะ
ครับ
โอ้ลูก ตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับผม
ลูกหัวโล้น
หัวโล้น
ครับแดงเข้มๆ37,000มองห้องหรือมองเอาครับชุดนี้
เข้มเลย 37,000ก็ต่อกันได้อยู่
คุยกันได้ครับ
แม่
แม่ก็สูงดีสูงประมาณ150ครับ
150บ่หลุด
ครับลูกตัวแม่อันนี้ แม่ท้องว่างเนาะ
แม่ท้องว่างครับ
ครับคุยกันท้องว่างชุดนี้ มีอีกบ่ครับไอ้ลูกน้อยๆนี่
ครับ
แม่ตัวใด
นี่ตัวนี้ครับแม่นครับ
ลูกแรกเนาะครับเนาะนี่
ลูกแรกครับ
ครับลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับนี่
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวเมีย พ่อเดือนหรือเปล่าครับนี่
ได้20กว่ามื้อนี่แหละครับ
20 กว่ามื้อลูกตัวแม่ครับพี่น้องลูกแรก
เพิ่นเบิ่งเนี่ย
แม่สูงประมาณ145ครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดอยู่ 37,000 ครับ
37,000 เอาได้งัวสอใสครับ ลูกแรก 37,000 60,000 เท่าไหร่ก่อนเฮ้ยโคมลูกตัวแม่ลูกแรก
นี่ 37,000
37,000 60,000 ลูกพริกแดงนี่ ล้อๆ นี่
ครับ
แล้วก็ข้างหลังผมนี่ 37,000 เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาฝากงัวเลี้ยงซอๆ ใสๆ นี่ล่ะ เบอร์โทรนะครับผม
ครับ 063
063
0578
0578
223 ครับ
223
ห้อยซีดบ้านดุง
ครับผม เอา ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยซิดครับผม อ่ะ โอ้ ผมมักพ่อพันธุ์อันน้อยตัวนี้เด้อพี่น้อง <laughs> หล่อๆ นี่ <laughs> โอ้ มีผู้มาให้มันแล้ว 30,000 ครับ เพิ่นบ่ทันปล่อย
ก็มากบาทเนี่ย
ครับ เพิ่นใจแข็งอยู่ นี่พี่น้อง หล่อหนาครับ แดงจึ่งครึ่ง บ่มีด่างครับตัวนี้ มักนำอยู่พี่น้อง <laughs> เอางัวหลายๆ ก็ถ่ายยากจักหน่อยครับพี่น้อง บ่มีหม่องย่างเบิ่ง อาจจะบ่รอบครับพี่น้อง อ่ะ ออกมาทางนี้ก็ได้พี่น้อง เข้าไปอยู่ในกลาง <coughs> ดงงัวหลายก็สีตื่นๆ อยู่เด้อพี่น้อง <laughs> ย่านงัวเหยียบ <laughs> ห้อยงัวงามทางสว่างเพิ่นได้หยังมาแน่นอน สวัสดีครับผม
ครับ
ได้หยังมาแน่ครับมื้อนี้
ได้สาว ได้สาวตัวนึงครับ
แม่นางบ่เรื่องใด
ครับ สมแล้วครับ สิเข้า 2 เดือนแล้ว
สิเข้า 2 เดือน
วันที่ 2 นี่ครบ 2 เดือนครับ
ได้ลุ้นวันเถาะ
ครับ
ครับ
คือว่าผ่านนั่นแหละ ยังบ่ตรวจท้อง
มันอ่อนอยู่เนาะ
ครับ มันอ่อนอยู่
ครับ 2 เดือน สม KF31
ครับผม
ลูกแรกวันเถาะ
ครับ
นี่บ่ แม่หัวโล้นนี่บ่
ครับ แม่หัวโล้นนี่ครับ
ครับ เฮ็ดเขามาเนาะ
แม่นครับ
ครับ สูงเท่าใดห้อยเอกได้วัดเพิ่นละไป
ประมาณ 145
145 ครับ ท้องแรก ท้อง KF31 เครื่องดำครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ห้อยเอก ตัวนี้
37,000 ครับ
37,000
ครับ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ท้องประกันบ่ทันได้ หรือจังใด
ครับ บ่ทันได้ตรวจครับ
หรือสิกล้าประกันอยู่บ่
เว้ย
ก็บ่แน่
คุยกันครับ ราคาประกันท้องอีกราคาหนึ่งครับ
ครับ
อันนี้เปิดราคา
เปิดไว้ให้ไปลุ้นเอา
ครับ เปิดให้ลุ้นครับ อันนี้
ครับ
ราคานี่
อ่ะ เบิดแล้วเนาะ
ครับ เบิดแล้วครับ
37,000 เอาเบอร์โทรครับผม
080
080
609
609
0793 ครับ
0793
ครับผม
ห้อยเอกสว่างแดนดิน
ครับ
ขอบคุณครับผม ของไผละ ตัวลูกตัวแม่
จ้า
ห้อยปอบบ่
จ้า
พี่น้องมาเบิ่งงัวงามนำ
งัวแม่มันสมแล้ว
ลูกตัวเมีย แม่กะทับ
แม่ทับแล้ว
โอ้ คือเข้าท่าเลยพี่น้อง
เดือนกว่าสมหุตันจ้ะ
ครับ ลูกน้อยๆ ลูกสิประมาณ 3 4 เอ้ย 3 เดือนครับ แม่ขึ้นแล้วทับแล้ว แม่สมบูรณ์ครับ ทับฮุตตัน
จ้า
ได้โดนปานใด
ได้เดือนกว่าแล้วจ้า
เดือนกว่า ผ่านรอบ เอ้า ได้ลุ้นคือกันครับ ตัวนี้ก็ได้
สมวันที่ 24 จ้ะ
สมวันที่ 24
24 มิถุนา
มิถุนากรกฎา โอ้ เดือนกว่าแล้ว
จ้า
สูง
ติดอยู่ดอก เราก็ว่ามันบ่ขึ้นจักเทื่อแล้วว่ะ
ครับ สูงประมาณ 140 บวกครับตัวนี้ เปิดเท่าใดล่ะ สองอาจจะได้สาม
ฮ้อง 39,000 จ้ะ
39,000 เอกสารเพิ่นยังบ่ มีบ่
จ้า ตัวสมนี่ยังอยู่
สมใบสมหลอด ข้างนอกเป็นลูกตัวแม่ สมฮุตตันไว้ 39,000
39,000 บาท
ต่อได้
ต่อได้
เบิดแล้วบ่ล่ะของเฮา เอ้า แม่นาง
จ้า
แม่นางตัวนี้สูงสิประมาณ 135 ครับพี่น้อง 35 บวก เปิดเท่าใดล่ะแม่นาง
ฮ้อง 19,500
19,500 โอ้ หลอดซาวพี่น้อง
หลอดซาว
ครับ งัวงามหลอดซาวพี่น้องตัวนี้ เครื่องดำ
จ้า
อ่ะ เบอร์โทรไว้เนี่ยละ
แม่
เอ้อ แม่นี่กับแม่ ใส่ลูกเพิ่น
นี่จ้ะ นี่ลูก
โอ้ ลูกผู้หล่อๆ นี่
แม่น อนาคตพ่อพันธุ์
แม่ลูก ลูกตัวผู้
จ้า
หล่อครับ ลูกได้จักเดือนเกาะ
ประมาณ 10 เดือน
10 เดือนครับ ลูกตัวผู้ แม่เป็นจังได ท้องว่าง
แม่ท้องว่าง
ครับ เปิดเท่าใดล่ะโคมนี่
โคมนี่เปิดไป 37 จ้ะ
37,000 ผู้ใดต่อได้คือกันเนาะ
จ้า
สูงก็สิประมาณ 104 อยู่พี่น้อง แม่นี่ เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วจ้ะ
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
092
092
540
540
6725
6725
ค่ะ
ห้อยปอเนาะ จ้า สว่างแดนดินครับผม อ่ะ ฝากงัวงามน้องปอครับพี่น้อง สวัสดีครับห้อยก๊อฟ ได้หยังมามื้อนี้
ได้แม่ลูกครับผมมา
ลูกโต
แม่
แม่
แม่ครับผม
ลูกหยังล่ะครับนี่
สาวช็อกโกแลตครับ
ลูกเจ้าช็อกโกแลต เอกสารเพิ่นยังบ่
เอกสารนั่นหลานเพิ่นเอาไปจุดไฟหลิน ได้แต่ตัว ได้แต่ใบสมมาครับผม
โอ้ แม่ก็สมแล้ว
แม่ครับ แม่สมแล้วครับ สิเข้า 2 เดือนแล้วนะครับ
สิเข้า 2 เดือน
ครับผม
สมหยัง
สมตัวนี้ครับ
เจ้าจัมโบ้ครับโมเรโน่
แม่น
73/1 อ่ะ ของ
ของโชคนิรมิต
โชคนิรมิต อ่ะ เจ้าของเพิ่นกะเสียไปว่าหั่นครับ เสี่ยตู เจ้าของตำนาน CY096
ใกล้สิเข้า 2 เดือนแล้วครับ
สมวันที่เท่าใดฮะ ใบหลอดตัวนี้
วันที่ 4 มิถุนาครับ
4 มิถุนา มื้อนี้วันที่ 27 สิเข้า 2 เดือนเนาะ
ใกล้เข้า 2 เดือน
ครับ เอาได้ลุ้นครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ได้
รุ่น 3 แล้วครับผม
ครับ สองอาจจะได้สาม ฮอด 150 บ่สูงตัวนี้ แม่
147 148
ครับ 147 48 เครื่องอมครับพี่น้อง ครับ สมใบสมหลอด ทั้งนอกนี่ลูกหยังรู้จักพอเพิ่นบ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกช็อกโกแลตครับ
โอ้ ผมถามแล้วเนาะ ผมก็ลืม
ช็อกโกแลต
ลูกช็อกโกแลต
ครับผม
เปิดเท่าไดล่ะชุดนี้
เปิดไป55ครับผม
55,000ก็คุยเอาเนาะต่อเอา
ผมต่อรองได้ครับผม
อ่ะเบอร์โทรครับผม
เบอร์โทร 096
096
295
295
8489ครับ
8489 หอยก๊อบสว่างแดนดิน
ครับผม ครับผม
อ่ะขอบคุณครับผม
โทรมาได้ครับผม
ครับมาคุยกันเบิ่งเนาะ
ครับผม
ครับถ้ามักนำ
ต่อรองราคาได้อยู่
ครับ
มานำกันก็ได้
ในท้องมันลูกสองหรือลูกสามเนาะชุดนี้เนาะ
ตัวสองครับ
ลูกสองเนาะอันนี้ลูกแรก
ลูกแรกครับ
ครับผมอ่ะฝากพี่น้องครับงัวยังสอใสอยู่ดอกพี่น้องครับ
มหัศจรรย์ก็ออดแอดแต่ว่าหน้าของปลาวสักหน่อย แต่ว่าหุ่นนี่โคตรแล้วเล็บ
ครับ
ค่ะสาวน้อย
แม่นางน้อยสูงเท่าใดครับกุ้งตัวนี้
นี่บ่ค่ะ
วัดละบ่
130ค่ะ
ประมาณ 130ครับ เครื่องดำ
เครื่องดำค่ะ
แม่นางน้อยหน้าตาฟังสายจักหน่อยว่าซั่นเพิ่นว่า
ฟังสายจักน้อยหนึงค่ะ
เล็บสวยอยู่ดอกพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
เปิดไว้ 23,000 บาท
23,000
ค่ะต่อรองได้
กัดต่อเอาเนาะ
ค่ะ
เอามีตัวเดียวนี่บ่
มีตัวเดียวนี่ค่ะ
ครับผมเอาเบอร์โทรครับ
063
063
662
662
2475ค่ะ
2475
ห้อยต้อยสว่างแดนดิน
ครับผมอ่ะขอบคุณครับอ่ะฝากแม่นางห้อยกุ้งครับพี่น้อง23ครับมาต่อเอาครับพี่น้องครับมากน้ำหอยกุ้งแม่นางครับสวยๆอะไรครับ โอ้ขอบคุณหลาย
ได้20กว่าเข่งก็ปลาทูมื้อนี่
ๆ มาเห็นหน้ากันก็เติมกาแฟให้เราพี่น้องห้อยพงก็จะเป็นเพิ่นหมานครับพี่น้องโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมโศกหมานเด้อห้อยพงเลยได้ยังมาพอทิน
สองงัว
คมหนึ่งครับแม่นางบ่
ครับ
เอาเริ่มจากแม่นางนี่ เครื่องดำสูงก็สิประมาณ130นี่แหละพี่น้องนี่
บวกบวกน้อย
ครับ เล็บอยาก
บ่อยากปานใดแต่ว่าก็บ่
ครับ เล็บอยากยาวจักหน่อยครับพี่น้องงัวยืนคอก
ยังเดี๋ยวก็ขาดออกล้นบาท
ครับ เปิดเท่าไหร่พอทิน
ไปสร้างหา
25,000เนาะ
20,000
ครับ เครื่องดำต่อได้ ต่อได้หลายอยู่บ่
ประมาณ
เล็กหน่อย <laughs> เอ้าลูกตัวผู้ขี่เด้อๆนี่ ลูกสองคนบ่ตัวนี้
ประมาณ
ครับ
คิดว่า
ได้ยักเดือนละพอทินเนี่ยลูกตัวผู้
ก็บ่เกิน2 เดือน
สิประมาณนี้เนาะ2 เดือน2 เดือนกว่าประมาณนี้แหละพี่น้องนี่ ลูกผู้ประมาณลูกที่สองแม่นี่สูงคักครับสิประมาณ150อยู่พี่น้องตัวนี้155เอาบวกลบครับ เปิดเท่าไหร่ครับชุดที่สองไอ้ลูกตัวผู้นี่55,000ต่อได้หลายบ่ชุดนี้
ก็ได้ ควร
ครับ คุยกันได้ มีสองอันเท่านี้บ่มื้อนี้
มีสองอ่ะ
ครับผม55,000กับ
ครับ25,000
25,000เอาเบอร์โทรครับผม
082
082
837
837
4195
4195พ่อทินงัวงาม สว่างแดนดิน
โอ้มันก็จะเป็นพ่อพันธุ์
ครับ อนาคตพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง โดดใส่เขาดองๆกันนี่ <laughs> เกิดเมื่อวานนี่ก็โอ้ เก่งคักผู้น้อยตัวนี้ โอ้สวัสดีครับผม
ถ่ายคลิปบ้าน
โอ้ อยู่อัน ห้อยเริ่มอยู่ไอ้ห้วยหินลาด
จ้ะ
เพิ่นหมานบ่
จ้ะ
โอ้ พี่น้องทางใดล่ะได้งัวไปนำ
บ้านอันนาอ้วนจ้ะ
โอ้ ใกล้ๆนี่
จ้ะ
ครับ ครับ เอา ดีใจนำครับผม
ได้ 400-500
ครับ ครับ ดีแล้ว ใครก็แล่นไปไกลๆอยู่พี่น้อง ห้อยเริ่มครับ ถ่ายงัวเพิ่นอยู่ห้วยหินลาดมื้อวานนี่ พี่น้องนาอ้วนได้งัวนำเพิ่นไปเลี้ยงครับ ได้สองป๋องแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้กินกาแฟตาแข็งแล้ว <laughs> อ๋อ
แม่ลูกครับ เอาขายเหรอพ่อ ยังทันละขายครับ
อ๋อ เบิ่งงัวห้อยวนครับพี่น้อง ป๊าด ลูกหยังล่ะห้อยวนนี่
ลูกเคอรี่ ลูกเคอรี่
ลูกใบลูกหลอด
ลูกเคอรี่
อันเอกสารประจำตัวเพิ่น พี่ออกกันนะ ยินบ่ พัดพี่ออกกันนะ
3 มีนา
LT เคอรี่ 143
เกิด 3 มีนาเนี่ย
เกิด 3 มีนา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา ก็ประมาณ 5 เดือน ฮะ เบิ่งงัว 5 เดือนครับพี่น้อง แดง
ใหญ่บ่
นะ ใหญ่ตันๆ แม่ก็ทับแล้ว ใส่หยังบัดนี้
สมพ่อพันธุ์ลูก
สมโต ครับ แม่สีกาบไลครับพี่น้อง ลูกแดงจึ่งครึ่ง
ลูกงาม
ได้โดนปานใดสมโตไว้
2 เดือน เดี๋ยวตีท้องว่างไป
ตีท้องว่างไว้ซะก่อน เพราะว่าบ่ทันตรวจ
โอ้
ครับ สูงก็สิประมาณ 135 ครับตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ชุดนี้
30,000 ฮ้องอยู่ตลาด 28,000
เปิดไว้เพื่อได้ส่งได้คุยกัน ถ้าใกล้ไกลก็จั่งว่ากันเนาะ
ครับ
30,000 ลูกตัวแม่ สองอาจสิได้สาม
ครับ
มีตัวเดียวบ่มื้อนี้
นี่ก็แม่น
อันไหนขาวๆนั่นบ่ นางน้อย
เดี๋ยว
คุยกับเพิ่นเลย
เท่าไหร่
ราคากันหน่อยนี่ เจ้าดูนี่ เจ้าดูโตมันน่ะ ผมไม่ใช่ต่อหน่อยดิ
ขออีกแน่
ผมขอไม่ได้
1,700 ห้องตลาดเด้อ
เอ้า ตัวนี้แม่นนางน้อย
ตลาดบ่ไป
ราคาตลาด 6,700
ตัวนั้นกะ 28,500
28,500 เป็นราคาสนามเด้อพี่น้อง
สนาม
ครับ บ่เกี่ยวกับค่าส่งตอนนี้
ค่าส่ง
ครับ
ราคาตลาด
ใกล้ๆ กัน
43 ราคาตลาดรถ
สองผู้เท่าใดก่อสิขายเอา
3
สี่เท่าใดก่อ
43 ราคาตลาด
สองผู้นั่น
เออ
เอา 43
เออ
กะจัง
ลดได้อยู่ดอก
คุยกัน ครับ เบอร์โทรไปนะ
085
085
643
643
5887
5887 ห้อยวนครับผม เอาไปคุยกับห้อยเอก ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ขอบคุณหลายๆ ครับผม
หมานบ่
โอ้ย เงิน 300
ไป
เงิน 300 ไปส่งวลิต โอ้ย
มื้อวานนี่บ่
มื้อวาน
ครับ โอ้
อีกำพร้าน้อย
ครับ ครับ
อีกำพร้าน้อย ขายไป 5,000
ครับ กะพอได้
4,500
พอได้ค่าปลาทูอยู่
พอได้ค่าปลาทู ขาย ครับ ชั่วโมงนี้เขาได้ก็ขาย
ครับ ครับ
บ่ได้ลำดีลำไรแล้ว
ขายอยู่สนามแห่งมีแต่สิขาด
แม่น
เอา ห้อยต้อมเพิ่นมาติปให้สบายใจฟาร์มครับผม
ครับผม
โชคหมานคำคูณครับผม ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ห้อยต้อม อ้าว สวัสดีครับหมอน้ำ ได้หยังมาอยู่บ่มื้อนี้
นี่แม่นเบิดล่ะครับ มาเรียกแป๊กๆ อันนี้ 10,000 บาทครับ
จัดงบประหยัดมาเนาะมื้อนี้เนาะ เอา ผู้งบบ่หลายครับ
10,000 บาท
เท่าใดก่อ
10,000 บาท
ตัวใด ตัวใด
นี่นะครับ แม่นางนี่ครับ
โอ้ แม่นาง นึกว่าเพิ่นเป็นแม่ลูกกันครับ บ่แม่น แม่นางตัวนี้
ครับ แยกขาย
สูงสิประมาณ 126 นี่แหละพี่น้อง ตัวนี้
เป็นแม่นแล้ว
เครื่องดำ
เครื่องดำครับ
เปิด 10,000
10,000 ราคาส่งกับบวกค่าน้ำมันเอา
เป็นราคาสนามเนาะ อันนี้เนาะ ครับผม แม่นางเด้อพี่น้อง งัวเลี้ยงเด้อ 10,000 ครับ ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ แข้งขาดี เอาราคาตัวใดอีกครับ
2,500 ครับ
นี่ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยครับ เหลี่ยมมองๆ เครื่องดำคือกัน สูงก็สิสูสีครับ ประมาณ 126 27 นี่แหละพี่น้องตัวนี้
แล้วบ่แม่นมันมาก
หมอน้ำมันสงสัย <laughs> ตัวนี้
เห็นปะ
ครับ มีอาการคืองัวแม่ม่านครับตัวนี้ งัว พี่น้อง อาจได้โบนัสเด้อพี่น้องนี่ ครับ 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 คืออยู่ครับ นะ บ่แน่เด้อตัวนี้พี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
12,500
12,500 อ่ะ พี่น้องไปลุ้นเอา
ก็สิไปทั้งม่านหมดละครับ
ครับ คิดว่าเนาะ ครับ เบิ่งอาการ เอาเบอร์โทรครับผม หรือมีอีกอยู่
แม่แยกลูกก็ขายแล้ว แม่อัน แม่แยกลูก โอ้ แม่นางน้อย มาพี่ครับ
ฮะ
มาพี่ มาพี่ โอ้ย เอามาดำกันครับ
ครับ สายดำนะครับเนาะ เป็นแม่แยกลูก
12,500 ครับ
โอ้
ลูกสองตัว
เนื้อตัวสอใสอยู่เด้อครับตัวนี้พี่น้อง เจ้าของเก่าเพิ่นดูแลดีอยู่นี่ สูงก็สิประมาณ 130 ครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
12,500
12,500 เปิดไปท้องว่างเนาะครับเนาะ
ตลาด
เป็นตาขึ้นไวอยู่ครับงัวแม่นี่ เพราะว่าใสเกลี้ยงครับตัวนี้
ซื้อไปหลายคนแล้วท้องไปเลยก็มี
แม่นครับ
แม่แยกลูกเนาะ
ครับ เพราะว่าลางเทื่อเขาเจ้ามีงัวพ่อพันธุ์พ่อหยังในฝูงมันทับมันสมกัน เจ้าของบ่ฮู้เมื่อก็บ่ ก็มีครับ
ครับ ที่อยู่ในคอกผมคือเบิ่งหี เบิ่งหยิบ เบิ่งหยังให้แล้ว
เบิ่งเครื่อง เบิ่งนี่หยังคือ
คือประกันตำหนิให้
ครับ ประกันตำหนิให้ ถ้าเป็นงัวเลี้ยงเนาะครับเนาะ ครับ ประกันตำหนิให้ เท่าไหร่ก็ครับแม่ดำนี่
12,500
12,500
ครับ
ตัวแดงๆ กับแม่นแม่นาง
ครับ แม่นางเด้อ
ชาเล่
140 บวก เลี้ยแข้วหกครับ
สายขุน
ครับ
เป็นยังไงตัวนี้ ท้องว่างบ่ เป็นแม่แยกลูกหรือแม่นางตัวนี้
เป็นแม่แยกลูก
แม่แยกลูก ลูกแรกเนาะ ลูกแรกผ่านไป ถ้ามีอีก ตัวหน้าลูกที่สอง ฮะ
18,500 18,500
18,500
ครับ สูง 140 บวก
ครับ
แข้วหก
เลี้ยงก็ได้ ขุนก็ได้ครับ แข้วหกตัวนี้ อ่ะ 3-4 ปี
ครับ
อ๋อ งัวงามครับที่นี่พี่น้อง แม่นางน้อย แดงจึ่งครึ่ง
สิออกเป็นเล่มั่นครับ
ลูกผสม
ครับ
เล่มั่น แต่ว่าออกมั่นหลายครับ ตอนนี้แดงจึ่งครึ่ง สูงก็สิประมาณ 100 เกือบ 120 ครับพี่น้องตัวนี้ แดงๆ หนาๆ ใส่เมา บัดหา เพิ่นนั่นเปิดเท่าไหร่ครับ
12,500
12,500 เอ้า ครับ อนาคตแม่พันธุ์แม่บอก
เป็นราคาตลาด
ครับ
เลิกค่าน้ำมัน
แถมเมาพร้อมบ่นี่
เมากะแถมไปรุ่นแล้วสิเป็น
แถมโลดเนาะ เออ นี่พี่น้อง เพิ่นบ่ถอดเด้อพี่น้อง ให้ไปเลย หรือว่าอยากให้เพิ่นใส่เขาให้ก็คุยกันกับเพิ่นเบิ่ง แต่ว่าใส่ไว้แบบนี้แหละ งามครับ
ฝึกย่าง
ครับ ฮู้เนาะ ครับ
สวยพร้อมครับ
ครับผม
มีตำหนิหัวหลุนธรรมชาติอีก บ่ได้เฮ็ดเขา
อ่ะ เบอร์โทรครับผม
096
096
365
365
0317
0317
คอกงัวหมอหนาม
ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับหมอหนาม สุดนี่ไหม คักแท้นอนนี่เนาะ ครับผม สวัสดีครับ ของผู้ใดเนาะครับเนาะ โอ้ หลายมาได้แล้วครับ ชุดสี่
นี่คือเหมาฮ้องไว้
ฮะ
ชุดนี้เหมาฮ้องไว้ 25,500 ครับ
25,000 25,500
สาม เอ้ย เมียสามผู้หนึ่ง
แม่สามผู้หนึ่งครับพี่น้อง 25,500 งัวไทยครับพี่น้อง โอ้ย เลือดร้อยพี่น้องเอ้ย เลือดร้อย 25,500 สามแม่ ผู้น้อยหนึ่งครับ แดงๆ ทั้งคุณ ครับ สูงก็สิประมาณ ตัวน้อยนี่ ตัวน้อยสุดน่าสิประมาณจัก 80 เซนครับ ที่เหลือก็สิประมาณเมตรครับ โอ้ สุดตั้งคอกได้เลย <laughs> น้องชุดนี้ <laughs> ครับ ไอ้มองเอาหรือมองต่อได้ครับ 25,500 ต่อได้อยู่ คุยได้อีกอยู่พี่น้อง เอาละก็
ส่งฟรีครับ บ่ไกลส่งฟรี
ส่งฟรีให้พร้อม บ่ไกล ทั้งคุณกับแม่นบ่ครับนะ อ่ะ เบิ่งงัวงามขึ้นมาครับตัวนี้ ผู้น้อย เท่าใดครับ ผู้น้อยตัวนี้ แดง
ๆ ฮ้องไว้ตัวละ 14 ครับ
โอ้ แพ็คคู่ แยกได้บ่ตัวนี้
ได้ครับ
เฉพาะตัวผู้นี่ 14 ตัวแม่ก็ 14 แดงจึ่งขึ่งครับ เครื่องดำ ครับ หูเชื่องครับ ใส่เมาเด้อนั่นพี่น้อง สูงก็สิประมาณ 125 ครับพี่น้อง ตัวละ 14 เนาะครับเนาะ อ่ะ เบอร์โทรครับผม คุณบอกเจ้าของเบอร์โทรบ่คุณบ่ อ่ะ ฝากเบอร์โทรไว้นะครับผม 082 190 7198 ห้อย
ห้อยเต้ย
ห้อยเต้ยเนาะครับเนาะ เอา ขอบคุณหลายๆ ครับผม อ่ะ ฝากงัวงาม แล้วก็งัวไทยครับ ห้อยเต้ยครับพี่น้อง โอ้ ตะเลี้ยงคักครับ ชุดสี่นี่ สามแม่สามหัวใจครับ ชุดสาม เพิ่นเป็นแม่ลูก แม่ลูกกันเบิดบ่ ครับ ส่งลูกนี่ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เก่งคักตัวนี้ แม่นาง แม่นางตัวนี้สูงสิประมาณ 135 ทั้งนั้นเป็นลูกที่ ลูกน้อยเพิ่นครับตัวนั้น ลูกตัวแม่ 41,500 ครับ
หัวหน้าลงมาแบบไหน ซื้องัวแถมหยังแน่นี่
ชุดสาม ฮะ
แถมหยังแน่
เจ้าถามเพิ่น <laughs> เออ ถามหยัง
ซื้องัวแถมเสื้อ
แถมทุกคนเลยสองคนนั่น แต่ว่าค่าดองถามเรื่องว่านี่ คนละ 200,000
โตเอี้ยตัวนี้มันจะได้นอกลูก
จังหวัดสามอย่าง
โอ้ย บ่ไป
นี่ของพ่อใหญ่เวนี่
เออ มันค่ากันอยู่ 500 ตัวนั้นเป็น 43 นี่ ต่อกันลงมามันค่ากันอยู่ 500
สามอย่างจังหวัด
43 มองจะ
คันหายากนี่ล้านหนึ่ง
<laughs>
เออ ล้านหนึ่ง คันหายากนี่ล้านหนึ่ง
40,000
เออ คันสามอย่างนี่ 40,000 โอ้ย บ่แม่นเด้ 40,000 ขาดทุนเด้
นั่งจูงมาตัวเดียวมันดี บัดนี้คันขายโฮมด้วยกันเหมือนเขาสิขาย
เอาเบอร์โทรไว้นะ
098
098
21
21
66
66
478 ครับ
478
ครับ
ห้อยใหม่วานอน 43 มองเอา
ครับ ครับ ค่ากันอยู่ 500 แล้วเจ้าบ่ซื้อ
ครับ จบครับพี่น้อง 43 นี่คือเป็นราคาสนามเด้อพี่น้องนี่ สามแม่สามหัวใจครับพี่น้อง เอาโทรมาคุยกับห้อยใหม่ครับพี่น้อง
เอามาหา
ให้ไทยหรือให้เวียด
อันนี้บ่ครับ
ครับ
ให้ซื้อไปขายให้เวียด
<laughs> ขายเท่าไหร่ก่อนนี่ ขายแล้วบ่
นี่บ่ครับผม ขาย 25 ครับ
25,000
ครับ
ถืกตัวละ 12,500 เบิ่งงัว 12,500
กำไรรอดพื้นสอง
<laughs> ค้านแก่เมือ <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ โพโพดโพดโพครับพี่น้อง ทั้งงัวเลี้ยงงัวเนื้อ สนามแตกตลาดแตก รถจนบ่มีหม่องสิจอดครับตอนนี้ โมงครึ่งครับ ปกตินี่งัวมันอยากเริ่มบางเด้อพี่น้อง แต่เก่า แต่ว่ามื้อนี้งัวยังเต็มอยู่พี่น้อง งัวยังเต็มยังหลายอยู่ เอ้า ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผม ถ้าผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงงัวเนื้อก็มาหาเลาะเบิ่งเด้อพี่น้อง สนามบ้านโคกเจริญครับพี่น้อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครครับผม เอ้า สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ